สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปังสมเป็นมาดามแป้งนวลพรรณ เฉิดฉายกลางปารีสในลุคราคาแปดหลัก ถ้าให้นึกถึงเจ้าแม่แอร์เมสของไทย ก็ต้องเป็นชื่อของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่มีกระเป๋ากว่า สองร้อยสี่สิบ ใบรวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ซึ่งมาดามแป้งเป็นผู้นำเข้าแอร์เมสหนึ่งเดียวในไทย ทำให้ล่าสุดมาดามคนสวยได้มีโอกาสบินลัดฟ้าไปชมแฟชั่นโชว์แอร์เมสคอลเลกชัน Autumn Winter สองพันยี่สิบสอง ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมาดามแป้งเป็นหญิงไทยเพียงคนเดียว ที่ได้รับเชิญชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันนี้ในฐานะแขกฟรอนต์โรว์งานนี้เธอก็ได้กระทบไหล่เซเลบมากมาย ซึ่งเธอมาในลุคคุมโทนสีส้มเรียบๆ แต่แบรนด์เนมทั้งตัวเลย แต่ที่เห็นเป็นสะดุดตาก็คือกระเป๋า Hermes รุ่น Birkin Faubourg Limited Edition ในโทนสี Beton หนังจระเข้เนื้อด้านที่หายากทำให้สนนราคาอยู่ที่ สิบ ล้านบาทเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ